สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม MapleStory สอง นะครับ ก็วันนี้เราจะมาอธิบายการสร้างตัวละครนะครับ เพราะว่าอีกประมาณ สามสิบ วันนะ ก็ หนึ่ง เดือน MapleStory สอง ก็จะเปิดให้เราเล่น แบบเต็มรูปแบบแล้วล่ะ วันนี้ผมก็เลยมาถ่ายคลิปในส่วนของการสร้างตัวละครให้ดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ลองมาโหลดมาก่อนนะ สำหรับใครที่สนใจเกม MapleStory สอง นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของ Nexon ไว้ด้านล่างนะ แล้วก็ อ่า MapleStory สอง ถ้าใครอยากเล่นจริงๆนะ ผมแนะนำว่าให้ซื้อ ไอ ดี นะครับ ซื้อ ไอ ดี เล่นนะ ของ Nexon นะไม่แนะนำให้สมัครเองนะครับ เพราะว่ามันเสี่ยงเกินไปอ่ะ เออเนาะ หลายคนก็คงรู้นะว่า Nexon ทำอะไรได้บ้างนะ <laughs> ก็ อืม งั้นเราก็มาดูการสร้างตัวละครกันเลยนะครับ อืม ลืมบอกอย่างนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเขาบอกก็ได้ เดี๋ยวดูนี้ไปก่อน นี่เขาจะบอกเรื่องการปรับแต่งทรงผมแล้วก็ อ c เซสซอรี่ในใบหน้าเนาะ อืม ก็คงรู้แล้วล่ะ ก็ปิดๆไป อ่า อย่างนี้ที่ผมจะบอกนะครับ ก็คือสำหรับใครที่สนใจจะเล่นเกมนี้แล้วก็ซื้อ ไอ ดี แท้แบบเล่นยาวๆครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการซื้อ ไอ ดี ไว้ด้านล่าง description นะครับ โอเค งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าสร้างตัวละครเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากตัวละครผู้หญิงเลยเนาะ อ่า นี่ก็ทรงผมนะครับ เนาะ แต่ละทรงก็น่ารักอยู่นะ อืม อันนี้เป็นรองเท้าเนาะ รองเท้านะครับ อันนี้เป็นรองเท้า ตรงนี้เป็นกางเกง นี่เป็นชุด อ่า โอเค นี่เป็นสีผิว นี่เป็นใบหน้านะครับ หน้าตา เราสามารถปรับทรงผมได้นะครับเนี่ย โดยการ ใช้ลูกกลิ้งนะครับ นี่เลย จะปรับให้ยาวให้สั้นปรับได้หมดเลยนะครับ เนาะสำหรับใครที่มี ไอ ดี แล้วก็สามารถเข้ามาสร้างตัวละครกันได้แล้วนะครับเหลืออีกระยะเวลาประมาณอีกหนึ่งเดือนเนาะก็สามารถเข้าเล่นเกมได้แล้วล่ะ ผมว่าผู้หญิงทรงผมนี้ก็น่ารักดีนะ อืม ไม่อะสั้นไปมันดูยังไงไม่รู้ประมาณนี้ นี่เฮ้ยไม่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 สั้นลงกว่านี้ โอเค ดูน่ารักไปเลยเนาะ แหม งั้นนะผมจะมาดูจะมาสร้างตัวละครของตัวเองนะครับซึ่งเป็นผู้ชายนะผมไม่สร้างผู้หญิงนะ ตอนแรกก็ว่าจะสร้างผู้หญิงอะแต่ว่า พอเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันมีแบบระบบแต่งงานเนาะเราก็ต้องแต่งกับผู้หญิงใช่ป่ะ งั้นผมเล่นผู้ชายไว้ดีกว่า ส่วนผู้ชายนี้ผมคิดว่าผมจะแต่งตามมาสคอตตัวเองนะ โอเค accessory นี่ขอไม่เอากันแล้วกันนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า มันเกะกะใบหน้ายังไม่รู้เนี่ยเนี่ย ดูสิ <laughs> ขอไม่เอา accessory นะครับ ทรงผมอืม ของผู้ชายนะนี่ทรงผมของผู้ชายนะครับ อืม ทรงผมพวกนี้ปรับไม่ได้นะครับเพราะว่าเนี่ยครับสังเกตจากรูปฟันเฟืองตัวเนี้ย มันไม่มีให้ปรับนะครับ อุ้ย มาสปิดหน้าปิดตาเชียว จะเลือกทรงผมอะไรดีนะ ผมขอเลือกทรงผมนี้ก็แล้วกัน รู้สึกว่าน่าจะเข้ากับ character สุดละ อ่า ต่อไปก็เป็น หน้าตาเนาะ หน้าตากับดวงตา ใบหน้านั่นแหละ โอเค หน้าตาแบบนี้มัน ดูเป็นไงบ้างอะ เหมือนคนไม่ได้หลับได้นอนอะดวงตาเนี่ย มันก็เท่ไปอีกแบบนะ แต่ว่า ไม่ใช่อ่ะ หน้านี้ยิ้มเยอะไป หน้านี้ดีกว่าไหม หน้านี้ดีไหมอ่ะ หน้านี้เหรอ ผมว่าผมชอบหน้านี้นะ ผมขอเอาหน้านี้เลยก็แล้วกัน อยากเล่นตัวละครผู้หญิงก็อยากเล่นนะ หลายใจมากเลยนะ <laughs> โอเค ผมเล่นตัวผู้ชายดีกว่า โอเค ปึ๊บ ต่อไปก็ตั้งชื่อใช่ไหม ผมก็ตั้งชื่อ ตั้งชื่อเป็นแบบ channel ผมไปกันแล้วกัน โอเค เสร็จแล้ว
자, 준비됐어?
อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา ถ้าเราเข้าไปเล่นเกมในวันที่เจ็ดกรกฎาคมเนี่ยครับ ถ้าเรา นั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยน มันมี รู้สึกว่าตัวเกมมันมีระบบ เปลี่ยน เปลี่ยนอะไรเขาเรียก ศัลยกรรมปะ ไม่ใช่ มัน แบบเปลี่ยน เปลี่ยนรูป เปลี่ยนใบหน้า เปลี่ยนอะไรแบบนี้ มันก็มีอยู่ในเกมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ก็ อย่าลืมกด ไลค์และกด Subscribe ให้เพื่อติดตามผมด้วยนะครับเนาะ สำหรับ คลิปแนะนำ MapleStory สอง นะครับ ในการสร้างตัวละครของวันนี้ก็หมดแค่นี้แหละ ไม่มี อะไรเพิ่มเติมหรอก ผมคิดว่าก็มันยังเข้าเล่นเกมไม่ได้อยู่เนาะ
어, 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 어,
ทำอะไรอ่ะ
어.
ถ้าใครยังไม่รู้นะครับว่าลบตัวละครยังไงเนาะเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีแล้วกันคือ ปึ๊บ แล้วให้พิมพ์ชื่อตัวละครนะครับใส่ตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้นะครับโอเคเนาะแต่ผมไม่ลบนะอันนี้ผมไม่ลบ ส่วนนี้เป็นการตั้งค่า อ่า ก็อย่าเพิ่งอธิบายดีกว่านะเดี๋ยวก็ มันยังไม่เปิดเกมอ่ะ ตัวนี้ออกเกมนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมเนาะ วันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย